เพชรยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับตุ๊กตานะคะ วันนี้ตุ๊กตาจะนำเสนอเลย Honda Jazz นะคะ 1.5 นะคะ เป็นรุ่นของ Japan นะคะนำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะ เป็นรถปี 2012 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบตัวรถกันเลยค่ะ ว่าจะสวยถูกใจกันไหม
ไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector ค่ะ มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ค่ะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ 16 ยางปี 2019 ค่ะ รถคันนี้จะได้เป็นสีเดิมทั้งคันเลยนะคะ ไฟเลี้ยวมาพร้อมกับกระจกมองข้างค่ะ กันสาดมีให้ครบทั้ง 4 บานเลยนะคะ มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มีสเกิร์ตสปอยเลอร์ให้รอบคันเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ห้องเก็บสัมภาระค่ะ บอกเลยค่ะว่ารถ Honda Jazz นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์จริงๆค่ะ ด้านล่างนะคะเราจะมีเครื่องมืออะไหล่นะคะ แม่แรงให้ค่ะ แล้วก็เปิดลงไปข้างล่างอีกนะคะ ก็จะมียางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ มาดูกันนะคะว่าคันนี้สามารถพับเบาะลงแบบราบได้เลยนะคะ กดลงแบบนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ แบบพับเป็นเบาะราบได้เลยนะคะ แบกของบรรทุกของนะคะ ได้เยอะมากๆเลยค่ะ เรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ฝั่งของคนขับนะคะ ด้านขวามือนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็ปรับออโต้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวตุ๊กนะคะ จะลองสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ว่าเลขไมล์นะคะ เป็นไมล์แท้แน่นอนนะคะ ไมล์รถคันนี้ค่ะ 104,346 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ หน้าจอนะคะ DVD ค่ะ USB นะคะ FM ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีช่องเก็บของให้นิดหน่อยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำทั้งคันเลยนะคะ ทำความสะอาดง่ายมากๆเลยค่ะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ จากเมื่อกี้ที่พับเบาะไปนะคะ เราสามารถนะคะ ยกขึ้นมาได้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ สะดวกสบายจริงๆนะคะ เบาะห้องผู้โดยสารนะคะ สามารถพับขึ้นแบบนี้ได้เลยนะคะ เราต้องเอาเหล็กลงด้วยนะคะ ถ้าไม่เอาเหล็กลงมันจะไม่ล็อกให้นะคะ ทำแบบนี้ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ รถคันนี้อเนกประสงค์จริงๆค่ะ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ บอกเลยค่ะว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีรถชนหนักตัดต่อจมน้ำกับสีพลิกคว่ำเล่มชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะคะ เครื่องแน่นค่ะ น้ำมันไม่มีเยิ้มนะคะ น็อตเม็ดอาร์ตนะคะ สัญลักษณ์ต่างๆนะคะ อยู่ครบทุกอย่างเลยค่ะ ฝากระโปรงก็สวยเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะเป็นกันยังไงบ้างคะรถสวยถูกใจไหมคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ เข้ามาดูรถที่บริษัทเราได้เลยค่ะ อยู่ที่เสรีไทย 95 เลยซอยมา 20 เมตรติดถนนนะคะ หรือโทรหาตุ๊กตาได้เลยค่ะ เบอร์ 0906565726 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เวลารถเข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ